ครับหลังจากที่เราได้รู้จัก อักขระล้านนาไปแล้วนะครับก็ ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งการจัดอักษรสูงอักษรต่ำอักษรกลางรู้จักกันไปหมดแล้วนะครับทีนี้ อ่ามันเราจะเอามาประกอบเป็นคำเนี่ยเราจะต้องมีสระนะครับอืม ที่ในภาษาล้านนาเป็นฮ้องว่าไม้นะครับไม้ นะครับไม้หรือในภาษากลางว่าสระนะครับ เรา มาดูเลยนะครับมาเปิดหน้าสิบห้านะครับเปิดหน้าสิบห้านะครับมาคนที่มีหนังสือนะครับ หนังสือภาษาไทยเขียนกำเมืองเนี่ยนะครับมาคนที่ผมมีก็ จดเอานะครับจดเอานะครับมา บ่บ่บ่มี บอกข้างบนนะครับบ่มีปัญหานะครับมาหูจักไปก็จดไปนะครับมา อันแรกเลยนะครับ มันก็คล้ายๆภาษาไทยนั่นนะครับมันก็มีสระเหมือนกันนะครับแต่มันจะผิดแผกเป็นบางตัวนะครับมา ตัวแรกก็คือไม้กะนะครับไม้กะนะครับ ไม้กะนี่ก็ ก็ในภาษาไทยก็สระอะนั่นนะครับมาไม้กะนะครับเห็นไหมครับมาภาษาไทยก็ เขียนแบบภาษาไทยก็ตรงนี้นะครับสระอะเนี่ยนะครับ ฮ้องว่าไม้กะนะครับไม้กะนะครับมาอันที่สองนะครับอันที่สอง ต่อไปก็ไม้กานะครับไม้กา อ่าไม้กานะครับไม้กา ไม้กากับสระอานะครับมา อ่าสระอานะครับไม้กานะครับไม้กา อืมมันออกเสียงกานะครับไม่ใช่กานะครับไม้กาไม้กะไม้กานะครับอ่าต้องอ่านเป็นอย่างนั้นนะครับ มันไม่มีตัวนะครับอ่าอ่า อ่าไม้กาไม้กาวงนะครับอ่าอันนี้ไม้มะกาวงนะครับมา ไม้กาวง ก็อันเดียวกันนั่นนะครับมันก็คือไม้กานั่นแหละครับอ่า เพียงแต่ว่าเปิ้นลูกเล่นเปิ้นในสมัยโบราณเปิ้น เปิ้นเปิ้นจะเอาไอ้นี่ไป เขียนให้มันงามเลยนะครับ กาวงนะครับวงกาวงมันวงใหญ่เนี่ย เปิ้นจะใช้ใน อักษรอยู่สี่ตัวนะครับมาก็คือ ส่วนใหญ่แล้วนะครับมาบางคนก็ใจไปเลยนะครับมา ที่หันนะครับที่หันมาก็คือตัวตะนะครับตัว ตัวตัวกะก่อนนะครับกะตะนะครับมา กะ ตะ ทะนะทะ อ่าบะนะครับ อืม วะนะครับมา สี่ตัวนี่นะครับเปิ้นเปิ้น สี่ตัวนี่นะครับที่เปิ้นใจไม่ก่าวงนะครับอ่าก็ ตัวอื่นเปิ้นพิจารณากันนะเปิ้นบ่ บ่บ่ค่อยหันนะมาเดียวก็จะใจกันไปมั่วก็ก็จะไปอ่าให้มันล้ำเหลือไปนะครับมาเอาโบราณเปิ้นว่านะครับอ่า อ่าไม่ต่อไปนะครับต่อไป กะกานะครับกะกา ต่อไปไม้ อ่าไม้ อ่าต่อไปไม้ไม้กำนะครับไม้กำ ไม้กำก็ในภาษาไทยก็สระอำนั่นนะครับมาไม้กำอ่า เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะ ไม้กำนะแต่ แต่ภาษาล้านนาเปิ้นออกว่าไม้กำนี่นะครับมา ออกเสียงจัตวานะครับไม้กำนะครับมา ไม้กำนะครับอืมอันนี้ก็คล้ายๆเดียวกันนะครับคล้ายๆไทยนะครับอืม อ่าต่อไปกับไม้กี้นะครับอืม ไม้กี้ ไม้กี้ก็สระอีนะครับมาไม้กี้นะครับมา อ่าอันนี้เหมือนกันนะครับบ่มีปัญหานะครับที่มันเหมือนกันนะครับที่มันเหมือนนะก็ว่ากันนะครับ อ่าไม้กี้นะครับอ่าไม้กี้ก็ไม้กี่นะครับ ไม้กี้แล้วก็ไม้กี่นะครับอ่าไม้กี่นะครับ อ่าไม้กี่นะครับ อ่าไม้กี่นะครับไม้กี่ อ่าต่อไปก็อืมไม้กึนะครับไม้กึอ่า ไม้กึนี่สมัย สมัยโบราณเปิ้นบอกเขามีนะครับบอกเข้าใจกันนะครับอืมไม้กึเนี่ย ส่วนใหญ่เปิ้นจะ ใช้ไม้กือแทนนะครับอ่าไม้กึเนี่ยนะครับอ่า เปิ้นจะใช้ร่วมกันเลยนะครับอืมไม้กึไม้กือเนี่ยนะครับอ่าบอกบอกค่อยหันนะครับโบราณที่เปิ้นเขียนกันนะ แต่ประเดี๋ยวนี้เขาเอามาเขียนกันเนี่ยคือมัน อ่าถูกลักภาษาอ่ามันกึกือนะครับมาเพราะมันเสียงเวลาเอาผ่านไม้กึไม้กือนี่มัน มัน มันเสียงมันผิดกันนะครับอ่าไม่กึนะครับไม่กึเห็นไหมครับ บางครั้ง อืมอ่าไม่กือก่อนนะครับบางไม่กืออ่าไม่กือ อ่าไม่กือนะครับอืม ไม่กือไม่กือมันมันผิดกันเสียงกันนะครับอ่าเพราะว่ามันอ่า ในโบราณเมื่อใจร่วมกันนะครับอ่า อ่าไม่กือนะครับ ไม้กือ อ่าไม้กือนี่ก็ใส่ออ่างไปหน่อยๆนะไม้กืออ่าอย่างอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะอ่า อย่างนี้แหละครับ อ่า เปิ้นใจไม่กือนะครับอ่านึกอ่า ความจริงมันต้องไม่กือนะครับอ่า เปิ้นใจแตนตัวกันนะครับไม่กือไม่กือมันใจนึกนะครับมาความจริงถ้าเราเอาเป็นไม่กือมันก็นึกนะครับนึกเห็นไหมมันต่ำลงมาเสียงนะครับนึกนะ เสียงโทนะครับมาถ้า ถ้าไม่กือไปได้เป็นเสียงตีเห็นไหมครับอ่ามันผิดกันนะครับอ่าทีนี้เอามามาใจมันถูกต้องเห็นนะครับอ่าก็ไม่กือไม่กือนะครับ โบราณมันใจรวมกันนะครับมาไม่กือไม่กือไม่กู้นะครับไม่กู้ อ่าไม่กู้อ่าเอาลวดกันเลยนะไม่กู้อ่าเอาลวดกันเลย กุกูนะครับอ่าอ่าเอาลวดกันเลยนะครับมากุกูอ่ากู้กันนะมันกู้กันนะครับ กุนะครับอ่า อ่ากุกูนะครับกุกูนะครับอ่าไม่กุไม่กูนะครับเอาเอากู้กันเลยนะ อ่ากุนะครับกุ กูอ่า อ่ากุกูนะครับอ่าทีนี้ก็ ต่อไปแล้วครับมา ต่อไปก็อ่า กุกูเก๊เก๊เก๋นะครับอ่าเป็นกู้เลยนะครับเก๊เก๋ เก๊นะครับมาอันนี้เติมไม่เก๋อันเดียวนะเก๊นะครับเก๊อ่าสระเอะนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยมันสระเอะนะครับอ่า แต่ในภาษาล้านนามันเก๊นะครับมาเก๊นะครับมาออกเป็นเสียงเก๊นะครับมา เก๊เก๋นะครับมากู้กันนะครับอ่าเก๊เก๋ อ่าเก๊เก๋นะครับเก๊เก๋อ่า เก๋นะครับเก๋ อ่าไม่เก๋นะครับไม่เก๋ อ่าเก๋เก๋แล้วก็แกะแกะนะครับ แกะแกะ อ่า แกะแกะนะเอาลวดเลยนะครับเอาลวดเลยนะแกะนะครับ อ่าแกะแกะก็แกะก็มี คล้ายๆไทยนะครับอ่าที่มันที่มันไปวยก็ไปวยนะครับอ่าเหมือน อ่าก็เหมือนสระแอะในในไม้ ภาษาไทยนะครับอ่า อ่าก็ เพียงแต่ออกเสียง ต่างกันเท่านั้นเองนะครับว่าภาษาล้านนามันจะออกเป็นเสียงจัตวานะครับ อืมแกะนะครับมาแกะ แก่นะครับอ่า แกะแก่นะครับเราก็ต่อไปก็คือโกโก้นะครับอ่าโกโก้ อ่าไม้โกก็เหมือนเหมือนกันนะครับเหมือนกัน อันไหนบ่เหมือนกันเดียวก็ก้อยก้อยว่าโกโก้นะครับโก อ่าโกโก้นะครับ อ่าโกนะครับ อ่าก็สระโอในภาษาไทยนะครับอ่า สระโอในภาษาไทยนะครับมัน เปิ้นว่าห้องเป็นไม้โกอีกเลยนะครับ ไม้ไม้โกนะครับ ไม้โกนะครับ อ่าต่อไปนะครับอืมเอาคู่ต่อไปนะครับ ไม้ อ่าเอาเอาเอาตัวนี้เป็นตัวเพราะว่ามัน ไม้โกนะครับมาโก มันมีว่างอยู่อ่ะโกนะครับ โกบาลีนะครับ อ่าอย่างนี้โกบาลีนะครับอ่า ไม้เก๋บวกไม้กาเนี่ยเป็นไม้โกบาลีนะครับอ่าไม้โกบาลีนะครับ เป็นไม้โกนะครับ อืมไม้โกนะครับไม่ใช่ไม้เก่านะนี่นะครับไม้โกนะครับอ่า ไม้โกบาลีนะครับ โก บาลีหรือ บาลีอย่างนี้นะครับมาหรือ หรือปาลีก็ได้นะครับมาเอาเขียนบาลีเอาเพื่อจะได้ให้มันหูนะครับบาลีนะครับโกบาลีนะครับมา ทีนี้อ่าเนี่ยไม้ ไม้โกเนี่ยนะครับอ่าทีนี้ก็มามาเป็นตัวนี้แล้วครับ อืมเห็นไหมเอาอย่างนี้มันเป็นไม้เก่ามัน ไม้เก่ามันจะต้องมี ในเก่าภาษาล้านนาเปิ้นมือมันนั่นเปิ้นเอาไม้ซัดใส่นะครับอ่าอย่างนี้นะครับอ่าไม้เก่านะครับไม้เก่า อ่าจำไว้ดีนะครับอ่า เก่าบาลีครับอ่า อ่าเห็นไหมอันนี้ไม้เก่านะครับอ่าไม้เก่านี่จะมีไม้ซัดนะครับอ่า ถ้ามีไม้ซัดนี่เป็น ไม้โกบาลีนะครับอ่าจำไว้ดีนะครับอ่าเพราะว่า จะสับสนนะครับไม้โกนะครับอันนี้ไม้โกนะครับอ่า ไม้โกนะอ่าอ่าไม้เก๋า <laughs> โทษโทษทีไม้เก๋านะครับอ่าโทษที ถ้ายีมันเป็นไม้โกบาลีนะครับอ่าเอาใส่ไม้ซัดนะครับใส่ไม้ซัดเป็นไม้เก๋านะครับไม้เก๋านะครับอ่า ไม้เก๋านะครับ ไม้เก๋านะครับอ่าอันนี้ไม้เก๋าสระเอานะครับในภาษาไทยนะครับไม้เก๋านะครับมา อ่าต่อไปก็คืออ่าไม้เกาะนะครับที่มันมาเหมือนเปิ้ลนะครับไม้เกาะ อ่า เกาะนะครับอ่าในอันนี้มันเหมือนภาษาไทยนะครับไม้เกาะนี่ ในภาษาล้านนาเพื่อจะเอาไม้โกประกอบนะครับเป็นโกะเกาะอะไรเนี่ยโกะเกาะมันออกไปไปทางนั้นนะมันก็อ่านเป็นสระอ้อนะครับไม้เกาะนะครับหมายความครับ อ่าอันนี้อ่านว่าไม้เกาะนะครับไม้เกาะ สระอ้อนะครับอ่า อ่าอ่านว่าไม้เกาะนะครับ อ่านว่าไม้เกาะนะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่ามัน มันเหมือนภาษาไทยนะครับอ่าท่านก็ ก็โปรดเข้าใจไว้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันเหมือนนะครับอืมอันที่มันเหมือนภาษาไทยก็คือไม้เก๋านะครับอ่าไม้เกาะนะครับอ่ามาเหมือนนั่นนะครับอ่าทีนี้ต่อไปก็ไม้ก่อนะครับไม้ก่อ ไม้ก่อ อ่าไม้ก่อในภาษาไทยนี่มัน ไม้ก่อนี่มันจะมี นิคหิตอยู่ตรงบนนี่นะครับเสร็จแล้วก็เอาตัว อ่าตัวออ่างอ่าหรืออะกันย่อนเนี่ยนะตัวอะเนี่ยนะครับเอาไว้ทางลุ่มนะอ่ามันจะเป็นไม้ก่อนะครับอย่างนี้นะครับไม้ก่อ อ่ะไม้ก่อนะครับอันนี้เป็นไม้ก่อนะครับมันมีนิคหิตหรือไม้กังมนอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงบนนี่นะครับอ่าโปรเข้าไปอยู่ได้นะอ่า อันนี้ไม้ก่อนะครับไม้ก่อ อันนี้ไม้ก่อนะครับอืม อืมถ้าเทียบภาษาไทยก็เยอะๆกับเอาตัว พยัญชนะต้นใส่ออ่างก็ ไม้ก่อแล้วครับมาไม้ก่อนะครับมา อ่านว่าไม้ก่อนะครับอืม ไม้ก่อนะครับมา ทีนี้มันมีตัวนะครับถ้าสมมุติว่าไม้ก่อ ไม้ก่อ อ่าไม้ก่อ แบบมีตัวสะกดนะครับ อ่าสมมติว่ามีตัวสะกดอย่างนี้นะครับ อ่า เปิ้นบอกว่าตัดไอ้ตัวไม้ นิกหิตนี่ออกไปนะครับอ่า ตัดตัวนิกหิตนี่ออกไปนะครับอ่าให้เหลือ ให้เหลือแค่อ่า อ่ากันย้อนนี่ไว้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็มีตัวสะกดตัวอย่างนี้นะครับอ่าเนี่ยอันนี้คืออย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าอันประมาณ อ่า อย่างนี้ก่อนะครับอ่าอย่างนี้ก่อนะก่อก่อไผ่ก่ออย่างนี้นะครับอ่าทีนี้ ถ้ามีตัวสะกดแล้วครับอ่ามีตัวสะกดเพื่อก็ตัดไอ้ตัวไม้กังมนหรือนิคหิตออกไปนะครับอ่าก็ อ่าใส่ตัวสะกดออกไปอ่าสมมติว่าเป็นตัวดะกอดนะครับกอดเห็นไหมครับอ่าอย่างนี้นะครับอ่าเข้าใจไว้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ยกตัวอย่างมาดูนะครับอ่า อันนี้ไม้ไม้ก่อแบบ แบบมีตัวสะกดนะครับอ่าไม้ก่อนะครับอ่าอันนี้ อันนี้แบบมีตัวสะกดนะครับอืม มี อ่านี่ตัวสะกดนะครับอ่าที่นี่ก็แถมตัวแล้วครับมันก็คล้ายๆกับไม้ก่อนี่นะครับก็คือ อ่า ก็คือไม้กัวนะครับไม้กัว ไม้กัวนะครับอืมไม้กัว ไม้กัวนี่เปลี่ยนเป็นอ่าไม้กังมนนี่มันเป็นไม้กังนะครับมาอย่างนี้นะครับไม้กังเนี่ยอ่าแล้วก็ เอาตัววะไว้ลุ่มอย่างนี้นะครับเป็นไม้กัวนะครับไม้กัวนะครับ ไม้กัวนะครับมา อันนี้มีตัวสะกดอ่าย่อไปนะครับอ่าอันตัวนี้นะครับอ่าไม้กัว อันนี้ไม้กัวนะครับ ไม้กัวนะครับ อ่าเทียบเทียบภาษาไทยคือตัวนี้นะครับไม้กัวนะครับ ไม้กัวนั่นอืม ต้นมันได้เอาไม้พัด อืมหรือไม้หันไอ้ไม้ซัดสะกดอีนะมากัวนะครับกัวมันจะต้องมีไม้ อ่าไม้กงนะครับใช้ไม้กงประกอบนะครับอ่าอันนี้ไม้กัวนะครับไม้กัวนะครับอืม อ่าอย่างนี้นะครับอ่าท่านท่านจะไปสับสนนะครับอ่าที่นี่ ไม้กัวแบบมีตัวสะกดหรอกครับอ่า ไม้กัวแบบมีตัวสะกดปกติตัดแบบเดียวกัน แบบไม้ก่อเนี่ยนะครับปกติตัดไม้ไม้กงนี่ออกไปนะครับมาก็เหลือตัววะอยู่รูปนี้นะครับอ่า แล้วก็ตัวสะกดนี่นะอ่าเห็นไหมครับ อ่ายกตัวอย่างอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังดู อ่าก็ไม้ อ่า ครับ ก็ยกยกตัวอย่างให้ดูนะยกตัวอย่างให้ดู ยกตัวอย่างก็อย่างตัวตะกี้ละอ้าว อันนี้ อ๋อ อ่า กัวอ่ากัวนะครับมาทีนี้อ่าถ้ามีตัวสะกดแล้วครับตัดตัวไม้กังเอาไว้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะกวดนะครับกวดนะเห็นไหมครับอ่าได้สะกดได้แล้วนะอย่างนี้นะครับท่านโปรดเข้าใจไว้ด้วยนะครับอันนี้แบบมีตัวสะกดนะครับอืม อ่าบอกมาเขียนนะครับอันนี้แบบมีตัวสะกดนะครับมาเข้าใจนะครับมา ทีนี้ก็อืม อ่า ไม้เกี้ยนะครับอ่าไม้เกี้ย อ่า ไม้เกี้ยไม่เกียนะครับอ่า อ่าไม้เกี้ยนะครับไม้เกี้ยอ่า อ่าไม้เกี้ยไม้เกี้ยนี่ เปิ้นมันมีสระอีสระอีนะครับไม้กี้ไม่กี่นะครับมามันมันตรงข้ามภาษาไทยนะไม้เกี้ยนะครับ ไม้เกี้ยเอาไปพร้อมกันเลยนะครับไม้เกี้ยไม้เกียนะครับอืม อ่าเห็นไหมไม้เกี้ยไม้เกียนะครับ เปิ้นมันมีสระอีสระอีนะครับไม้เกี้ยนะครับไม้เกี้ย แต่ในภาษาไทยมันมีเห็นไหมครับอ่า ในภาษาไทยก็จะมีตัว ตัว อีประกอบนะครับอ่าไม่ไม่ ไม่เกี้ยนะครับไม่เกี้ย อ่าไม่เกี้ยนะครับไม่เกียนะครับไม่เกีย อ่าไม่เกียนะครับอ่าไม่เกียนะครับ ไม้เกียนะครับมาไม้เกียอ่าเห็นไหมครับ ไม้เกียไม้เกียอ่าทีนี้ไม้เกีย ไม้เกียแบบแบบ อืมไม้เกียแบบแบบมีตัวสะกดนะครับมา อ่าเห็นไหมครับถ้าสมมติมีตัวสะกดออกมาเปิ้ลจะ อ่ามีตัวสะกดนะครับอ่าเห็นไหมเปิ้ลจะตัดไอ้ตัว ไม้ ไม้เก๋ตั้งหน้าออกนะครับอันนี้ไม้เกียนะครับไม้เกียแบบแบบเดียวกันนี่นะแต่มีตัวสะกดนะครับอ่า เปิ้ลจะตัดไอ้ อ่า อ่าเปิ้ลจะตัดตัว อันนี้เทียบเป็นไทยนะครับหมายไหมเปิ้ลจะตัดตัวไม้เก๋ออกไปนะครับมา อันนี้แบบมีตัวสะกดนะครับ อ่าเห็นไหม อย่างเช่นนะครับอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างให้ดูนะครับ อืม อ่าเจียนะครับเจีย อ่าอันนี้เจียนะครับเห็นไหม สมมติว่าเจียงนะครับเจียงอ่าใส่ตัวงะในตัวสะกดนะครับอืมเจียงนะครับอ่าเปิ้นบอกให้ตัด อ่าตัดตัว อ่าไม้เกี่ยวไปนะเจียงใหม่เห็นไหมครับอ่าใหม่ อ่าเห็นไหมเจียงใหม่เห็นไหมมันมีไม่เก๋นะครับ <laughs> อันนี้คือลักษณะของ อ่าภาษาล้านนานะครับไม่ไม่อ่าความปัญหาว่ามีเสน่ห์ในการ ผันเสียงนะครับอ่าอันนี้ไม่เกี่ยแบบมีตัวสะกดนะครับอ่า ต่อไปแล้วครับไม่เกลือนะครับ ไม่เกลือนะครับไม่เกลือ เกลือนะครับอ่าเกลือนี่มัน อ่าเขียนได้สองอย่างนะครับ อ่าไม่ไม่ไม่เกลืออ่าไม่เกลือนี่ก็ อ่าจะมีเอาเขียนพร้อมหมดเลยอ่าเกลือนะครับเกลือ อ่าประกอบด้วยไม้กี้หรือไม้กือก็ก็ได้นะครับมาเพราะว่ามันโบราณโบเขียนมาอย่างนั้นนะครับ เกลือนะครับไม้เกลืออ่าทีนี้ไม้เกลือนะครับ ตัวใดก็ได้นะครับเอาตัวใดก็ได้เกลือเหมือนกันนะครับมา อ่าเกลือนะครับอ่าเกลือตัวนี้ก็เกลือเหมือนกันนะครับอ่าเกลือ อ่าไม่เกลือนะครับมา ตัวตัวใดก็ได้นะครับตัวใดก็ได้นะครับเกลือนะครับ ไม่เกลือนะครับ อ่าไม่เกลือนะครับไม่เกลือกู้กู้กับตัวไหนก็ตู้กู้กับไม่เกลือนะครับไม่เกลือ ครับไม่เกลือก็กู้ก็ไม่เกลือนะครับไม่เกลือ ทีนี้ไม่เกลือก็เอาตัวอะกันย่อนนี่อ่า เอาเอาตัวอะ อ่า อืมสระอะเนี่ยไม้ไม้กะเนี่ยออกนะครับอ่าไม้เกลือนะครับอันนี้ไม้เกลือนะครับเห็นไหมครับ อ่าให้เกลือ ครับไม้เกลือนะครับมาอ่าเห็นไหมครับเอาสระออกไปนะครับอ่าเห็นไหมครับ จะเขียนแบบได้ก็ได้นะเป็นไม้เกลือนะครับอันนี้ไม้เกลือนะครับมาไม้เกลือ อ่านว่าอ่า อ่านว่าเกลือนะครับเกลือเกลือเกลือนะครับ ทีนี้มันก็ อ่ามันมีแถมตัวนะคือคือ อ่าไม่ไม่เกลือนะครับไม่เกลือ ไม่เกอะนะครับไม่เกอะอ่า เห็นไหมไม่เกอะนี่มันมันจะต่างต่างกับ ไม่เกอะนะครับแม่ไม่เกอะนะครับไม่เกอะนะครับมาทีนี้ ไม่เกอะนะครับไม่เกอะนะครับมันมันจะบ่มีตัวอะกันย้อนตัวนี้นะครับอะอะเต็มตัวนี่เนี่ยอันนี้เป็นไม่เกอะนะครับไม่เกอะไม่เกอะไม่เกอะนะครับ ไม่เกอะไม่เกอะนะครับ อ่ามันกู้กันนะครับไม่เกอะไม่เกอะนะครับอ่า เกอะนะครับอ่า อ่าเกอะมัน บ่บ่มีไม่กี่แล้วครับในภาษาไทยนะครับมันมันมันพีกันนะมันเกอะนะครับหมายความว่า เกอะเกอะอ่าเกอะกับสระเออนั่นแหละครับ อ่าเนี่ยนะครับอ่า ไม่เกอะนะครับไม่เกอะ เกอะนะครับอ่าไม่เกอะ อ่าเห็นไหมอ่า ไม่เกอะไม่เกอะนะครับอ่าเกือบหมดแล้วนะครับมา ที่นี่ก็เป็นตัว ไม้ไก่นะครับมา ไม้ไก่ ไม้ไก่นะครับอ่าเอาไก่บาลีก่อนนะครับอ่าไก่บาลีมันจะประกอบคำอย่างนี้นะครับมา ตัวเนี้ยสองตัวนะครับอย่างนี้นะเป็นหางอีกตัวนะครับอ่าอย่างนี้นะครับมา ไม้ไก่บาลีนะครับอ่าอันนี้ไม้ไก่บาลีนะครับ อืม อ่า ก็จะพบในภาษาบาลีนะครับเอาแหมตัวนะไม้ไก่บาลีก็จะมีตัวนะครับมา อ่าอย่างนี้นะครับมา ไม้ไก่ยาวๆแล้วก็มีตัวเนี้ยประกอบตัวนะครับมา อันนี้ไม้ไก่บาลีนะครับอืม อันนี้ไม้ไก่นะครับมา อันนี้ไม้ไก่ทั้งคู่นะครับมาไม้ไก่บาลีนะครับบาลี อ่า ไม้ไก่ บาลีหรือปาลีนะครับมาเดียวกันนะครับมาทีนี้ ไม้ไก่ที่พบทั่วไปนะครับทั่วไป ก็คือไม้ไก่ตัวนี้แหละครับมาเห็นไหมครับ ไม้ไก่ ตัวเดียวเนี่ยนะครับไม้ไก่ ที่ใจทั่วไปนะครับก็คือยี่ไม้ตัวเดียวก็คือไม้ไก่เนี่ยนะครับตัว แถมตัวนี้มันก็ อืม ไม้ม้วนนี่บอกบอกค่อยได้เจอนะครับในภาษา อ่าล้านนาบอกบอกค่อยมีนะครับมา บอกค่อยมีนะครับ มันก็ หูไว้ว่ามันมันบ่มีครับเอาไม้ไก่ส่วนมากใจตัวนี้ตัวเดียวนะครับมาที่นี่ แอมตัวแล้วครับมา ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือไม้ซัดนะครับ ไม้พัดอ่า ไม้ซัดเนี่ยมันแตน ไม้ซัดนะครับไม้ซัด ก็แตน แตนไม้ไม้พัดนะครับมาแตนไม้พัดนะครับ อ่ามีมีหลายหน้าที่นะครับเอ่อไม้ไม้ซัดตัวนี้นะครับมาก็เกี้ยนะครับมา ไม้ซัดนะครับ อืม อันนี้มันพิษกับไอตัว ไม้กัวตะกี้นะครับมาอย่างอี้เปิ้นจะ เปิ้นจะอ่า เปิ้นจะเอาไว้ อ่าพัน กับไอตัวที่มัน อืมไม่ใช่ไม้กัวนะครับมาอย่างนี้นะครับเห็นไหม มันนะครับมาอย่างนี้ อย่างนี้เห็นไหมฮะอ่าตัวไม้กัวนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมาเห็นไหม อ่าเปิ้นไม่ใช่เขียนเปิ้นไม่ใช่เขียนอย่างนี้นะครับเห็นไหม อ่าอย่างนี้มันมันผิดกันนะครับมันภาษาล้านนาเปิ้นไม่ใช่เขียนตัวเปิ้นไม่ใช่เขียนอี้นะครับเปิ้นเปิ้นเอาใจไม่กัวนะครับ แต่ถ้าสะกดด้วยตัวอื่นอย่างเงี้ยตัวนะตัวมะตัวอย่าง ตัวกะตัวดะอย่างนั้นเปิ้นก็จะใจไม่ชัดอย่างนี้นะครับอ่า อาปดอย่าลืมไว้นะครับอ่าไม้ก็มีเต้าอี้นะครับก็ ยังเหลือเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายต่างๆที่เอามา อ่าวันพุธเขาจะมาอู้กันกำนะฮะต่อจากไม้เนี่ยนะครับก็คือ ที่เป็นไม้เนี่ยมันจะทำหน้าที่พิเศษอืมเป็นเป็นเครื่องหมายประกอบอย่างนั้นนะครับอ่ามันพุธเขามาต่อนะครับ